ถ้าดูแลประชาชนผมได้ไม่มีปัญหา ถ้าไม่กล้ารับรองเนี่ยพรุ่งนี้เช้าผมส่งเครื่องบินพร้อมคอมมานโดไปรับคนของผมกลับ
ปฏิบัติการโปเชนตงครั้งหนึ่งนายกทักษิณชินวัตรเคยประกาศว่าจะส่งกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ บุกประเทศกัมพูชาเพื่อช่วยชีวิตคนไทยหลายร้อยชีวิต ย้อนกลับไปในวันที่ 18 มกราคม 2546 หนังสือพิมพ์รัศมีอังกอร์ของกัมพูชา ได้ออกบทความว่านักแสดงสาวไทยกบสุวนันท์คงยิ่ง ได้พูดว่านครวัดเป็นของไทย ทั้งที่ไม่พบหลักฐานเรื่องนี้ สื่ออื่นๆ ของกัมพูชาเอาบทความนี้ไปขยายต่อจนเกิดความวุ่นวาย มีการประท้วงเผาธงชาติไทยที่หน้าสถานทูตในกรุงพนมเปญต่อมาในวันที่ 29 มกราคม ปี 2546 เวลาประมาณ 17 นาฬิกา ผู้ประท้วงชาวกัมพูชาได้ก่อจลาจลบุกเผาสถานทูตไทย โดยบางส่วนพยายามปีนรั้วเข้าข้างใน บางส่วนยืนถือปืนอากาคุมเชิง บริเวณด้านนอกมีการปล้นสะดม และเผาโรงแรมห้างร้านธุรกิจของคนไทย ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้น นายกทักษิณชินวัตรได้เรียกประชุมคณะรัฐมนตรี และฝ่ายความมั่นคงด่วน ในเวลาประมาณ 22 นาฬิกาของคืนนั้น พร้อมต่อสายตรงถึงนายกฮุนเซนว่า ผมให้เวลา 24 ชั่วโมง ถ้าจัดการไม่ได้ ผมจะส่งหน่วยคอมมานโดเข้าไป ก่อนจะสั่งเปิดปฏิบัติการโปเชนตง หลังจากนั้นนายกทักษิณชินวัตรส่งเครื่องบิน 430 พร้อมหน่วยคอมมานโด และชุดลาดตระเวนยุทธวิธีบินแบบจัดเต็ม ออกไปรับคนไทยราวๆ 700 คนที่สนามบินโปเชนตง พร้อมกับส่งเรือหลวงจักรีนฤเบศรที่บรรทุกเครื่องบินรบมาเต็มลำ พร้อมกองเรือรบเต็มอัตราศึก เพื่อปิดอ่าวกัมพูชา และสั่งเตรียมพร้อมปฏิบัติการโปเชนตง 2 ที่จะส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 และเฮลิคอปเตอร์เพื่อบุกไปสกัดกั้นทันที หากสถานการณ์รุนแรงและลุกลามเกินกว่าที่ปฏิบัติการโปเชนตง 1 จะสำเร็จได้ โดยนายกทักษิณชินวัตรให้สัมภาษณ์ในเวลานั้นว่า ความสัมพันธ์เอาไว้ว่ากันทีหลัง ผมถือเรื่องศักดิ์ศรีและชีวิตรับไม่ได้ เป็นการสั่งการโดยไม่สนว่ารัฐบาลกัมพูชาจะยินดีหรือไม่ หลังสั่งปฏิบัติการได้ไม่นาน ก็มีข่าวลือหนาหูว่าชาวกัมพูชาหัวรุนแรงบางส่วนเตรียมชุมนุมเผาสนามบินโปเชนตง อาจทำให้เครื่องบินที่นายกทักษิณชินวัตรส่งไปช่วยอพยพคนไทยไม่สามารถลงจอดได้ ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้น ต้องปรับไปใช้ปฏิบัติการโปเชนตง 2 ในการส่ง F-16 บินเข้าสู่น่านฟ้ากัมพูชาเพื่อคุ้มกันหมู่บินให้สามารถลงจอดได้ และหน่วยรบพิเศษบางส่วนอาจต้องกระโดดร่มลงมาเพื่อเข้าคุ้มกันคนไทยราว 700 คน รวมถึงอาจต้องใช้อาวุธทางอากาศเพื่อขัดขวางไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาทำร้ายคนไทยได้ และเครื่องบิน F-16 อาจต้องคุ้มกันหมู่บินเฮลิคอปเตอร์ที่ต้องบินขึ้นจากเรือหลวงจักรีนฤเบศรในขณะที่ลอยลำอยู่ที่ชายฝั่งกัมพูชา เพื่อไปรับคนไทยกลับมา ในส่วนของภาคพื้นทะเล นายกทักษิณชินวัตรออกคำสั่งให้เรือหลวงจักรีนฤเบศรและอากาศยานต่างๆ ทั้งเครื่องบินขับไล่ AV-8S เฮลิคอปเตอร์เบล 412 เฮลิคอปเตอร์ S-76B และเฮลิคอปเตอร์ S-70B พร้อมเรือหลวงพุทธเลิศหล้านภาลัย เรือหลวงสุโขทัย เรือหลวงสู้ไพลี เรือหลวงศรีราชา และเรือต่อ 82 ประกอบกำลังเป็นหมู่เรือเฉพาะกิจออกเดินทางจากสัตหีบมุ่งหน้าไปยังน่านน้ำนอกชายฝั่งประเทศกัมพูชา เพื่อกดดันและเป็นการเตรียมการสำหรับแผนโปเชนตง 2 ในกรณีที่คนไทยถูกโจมตี ในส่วนของกองทัพอากาศ นายกทักษิณชินวัตรได้สั่งให้ F-16 ADF F-16AB จากฝูงบิน 102 และ 103 เตรียมพร้อมเพื่อให้สามารถขึ้นบินได้ภายใน 5 นาทีหลังได้รับคำสั่ง โดยกำลังทั้งหมดจะทำหน้าที่คุ้มกันหมู่บินเฉพาะกิจที่ประกอบไปด้วยเครื่องบินลำเลียง C-130H จำนวน 5 ลำ และเครื่องบินลำเลียง G222 จำนวน 1 ลำ โดยมีพลอากาศเอกละเด่นพึ่งพักเป็นผู้บัญชาการยุทธทางอากาศเดินทางไปพร้อมกับ G222 ทำการบินรอเป็นศูนย์บัญชาการบนน่านฟ้ากัมพูชา ในคืนนั้นการเตรียมกำลังภายในกองบิน 6 เป็นไปตลอดทั้งคืน ทั้งการวางแผนเส้นทางการบินเข้าออกจากกรุงพนมเปญการเตรียมยุทโธปกรณ์และเสบียงสำหรับหน่วยรบพิเศษทั้งหมดที่จะเดินทางไปด้วยเพื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่อาจทำให้ต้องติดค้างอยู่ภายในประเทศกัมพูชานานหลายวัน หลังจากเหตุการณ์นี้รัฐบาลกัมพูชาได้ออกมาแถลงขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและประกาศจ่ายเงินชดเชยความเสียหายต่อสถานทูตไทยจำนวน 6 ล้านเหรียญสหรัฐและชดเชยความเสียหายให้กับธุรกิจของไทยพร้อมผู้ก่อจลาจลหลายคนที่ถูกสั่งจำคุกสุดท้ายนายกทักษิณชินวัตรได้ใช้ความสามารถพิเศษในด้านการเจรจาทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศกลับสู่ปกติอีกครั้งนี่ถือเป็นบทพิสูจน์ภาวะผู้นำครั้งสำคัญของนายกทักษิณชินวัตรที่นำพาประเทศผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้